ขอดูหน่อยอยู่นี่จะเรียงรูปอะไรคะ อ่า บ้านแฟนซีใช่ไหม
ตรง
อ่ะลองดู
เออแต่ว่าฉันกำลังหาลูกสตรอเบอรี่
อ่า ลองหมุนหมุนหาดู
ไม่ใช่ เฮ้ยมีส้มด้วย
มีเปล่าส้มใช้เปล่า ถ้าใช้ก็หยิบมาก่อน
ไม่ใช้
อ่ะ หาให้เจอ
ใช้แต่สตรอเบอรี่เนี่ย
อ่ะ หาให้เจอ
ฉันเจออะไร
<laughs> ไหนขอดูหน่อย เออ เรียงไว้ อ่ะ แล้วหาอีกรูปหนึ่งก่อนนี่ โอ้หนูจะเรียงตรงนั้นเหรอลูก อ่ะ อะไรต่อ
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นบล็อกเหลือง เหลือง
ต้องหันให้ถูกด้านเปล่า
ก็นี่ถูกด้านแล้วนะครับ
ไหนดูดิ โอเค เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเอารูปมาเทียบให้ดูนะว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
อืม
โอเคไหม
โอเค
โอ้โห เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเลย โอ
ยังไม่ค่อยเหมือนมากเท่าไหร่
้ ชั้นต่อไปหลังคาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อือ
ใช่เปล่า
ใช่
นี่
อ่ะ <laughs> อ่าอ่าไปต่อ
บล็อกแผ่นเขียว
อืม อ่ะ
ก่อนนะ
เสร็จแล
ไหนดูสิ้
ว
ไหนดูสิขอดูหน่อยขอดูหน่อยว้าว <laughs> ยูนิคเก่งนะเนี่ย
อ่ะอันนี้ต่อเลย
อ่ะ อันต่อไป